นะครับพี่ฟีฟ่าบอกสิฟีฟ่าเล่นอะไรอยู่ ฮะ นี่พี่ฟีฟ่าไปตักทรายมาเล่นที่ห้องนะครับวันนี้ โควิดนะครับ
ป้ายิ้มดิ
ไปไหนไม่ได้ครับไปทะเลไม่ได้ครับก็เลย
ป้ายิ้มก่อน
ไปตักทรายมาเล่นที่ห้องครับ
ยิ้มก่อนเร็วๆเดี๋ยวแม่ให้ดู
ไหน ฟีฟ่าเล่นอะไรครับ
เส้นตาย
เล่นเหมือนใครครับ
เส้นแหมน
เหมือนใคร
พี่บีมบอกดิ
พี่บีม
พี่บีมนะ
ไป
นะ อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยฟีฟ่าทำอะไรอยู่อ่ะ หืม โอ้ โห
จะให้มันออกนอกถุงนะลูกพอเราจะได้เทเก็บนะ ถอดรองเท้าไหม
เห็นไหม
ถอดรองเท้า
ไหนถอดเองเป็นไหม อ้าวบอกว่า ไหนลองทำปลาหมึกให้ดูหน่อยเร็วทำปลาหมึกให้พ่อดูดิ
เป็น
แป๊บหนึ่ง
ถอดรองเท้าก่อน
อ้าว ไหน แล้วพี่ฟ้าจะทำปลาหมึกให้ดูนะครับพี่น้องครับ
<laughs>
อ่า หัวเราะทำไมเนาะ เนี่ยน่ะ
พี่บอกเลย
เออ
น้อง
ไหนจะเป็นตัวไหมครับคอยดูนะครับ จะได้เป็นตัวไหมนะครับ เอา เป็นยังพี่ฟีฟ่าเป็นยังครับ
แม่ทำช้างสิ
ไม่
ไหนให้แม่ทำด้วยสิ
เอามา
แม่ทำช้างหน่อยสิ
อันคิดว่าจะจำได้
ฟีฟ่าทำได้ไหนเอามาแปะลงกับพื้นล่ะ
ไม่เจ็บแปะ
เอาไม่แปะแล้วจะเป็นตัวได้ไงเร็ว
นั่นไงเอ้ยเกือบเป็นแล้วเกือบเป็นแล้ว
นั่น โอ้ ไม่เป็นเลย พี่ฟีฟ่าทำไม่เป็นหรอกมั้ง
ก็จำเป็น
ทำเป็นเลยทำดูดิ
หนึ่งสองสาม
เนี่ยมาแปะนี่ นั่น นั่นเครื่องบินอ่ะ ในช้าง
เนี่ย แม่ตาดูดิว่าจำได้
หนึ่ง สองสาม
นี่ไงเครื่องบินนี่ไงนั่นพี่ฟีฟ่าตีแล้ว นั่นฟีฟ่าทำให้แม่เอาไว้ให้พี่ดูนะเดี๋ยวพ่อทำดิ แล้วพ่อจะทำดิ พ่อทำดิ โอ้ย
แดดร้อนเลยอ่ะ
เฮ้ยช้างพี่ฟีฟ่าทำช้างแล้ว
โอ้
ไหนเป็นช้างไหมเนี่ย
เป็น
เออ
ตามตามเมนูด้วย